โยกเลยอะ โอ้โหมันตึ้งเลยอะ โอ้โหเหลือเชื่อ
มาเช็คนะครับความกว้างความยาวนะครับเพื่อจะติดตั้งตัว Zgyro ตัวกันโคลงนะครับซึ่งอย่างที่ท่านเคยได้ยินข้อมูลมาในเรือไซส์ยี่สิบหรือสามสิบ ฟุตนะครับงบประมาณมันล้านกว่าเนาะแต่ตอนนี้ที่เรานำเข้ามาราคาครึ่งหนึ่งนะครับเราต้องมาวัดขนาดเรือนี่บังวัดขนาดเรือแล้วขนาดเรืออยู่ที่ แปดเมตรนะครับกว้างสองเมตรกว่านะพอไม่ข้ามสามสิบกว่าฟุตเราก็ยังยังใช้ในตัวของไฟสิบสองโวลต์ได้รุ่นใหม่ล่าสุดมันจะออกมาเป็นยี่สิบสี่โวลต์แต่ลำนี้เดี๋ยวจะใส่เป็นสิบสองโวลต์อันนี้แต่ว่าที่มาวัดทางวัดดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราทำใบเสนอราคาส่งทางเจ้าของอีกทีนึงครับว่าอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวก็จะทีมเตรียมทีมช่างไฟเบอร์เพื่อทำการผ่าจุดที่เราจะวางนะครับถ้าหากใบเสนอราคาผ่านเดี๋ยวจะมาดูกันคลิปทีนึงเดี๋ยวบังขออนุญาตขึ้นไปวัดบนเรือก่อนนะครับ อ๋อก็พื้นที่คาดว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดลงพอแล้วลงด้านนี้แต่เกิดไม่ได้ก็ต้องอาจจะต้องผ่าพื้นแล้วก็ให้ช่างไฟเบอร์มาเลาะนะครับแล้วก็ปิดกลับเหมือนเดิมนะครับตรงนี้จะมีค่าใช้จ่ายจะต้องดูอีกทีหนึ่งว่ามันต้องผ่าประมาณไหนนะครับอันไหนที่บังพอมีความรู้ตัวเองได้เดี๋ยวบังจะวัดไว้ให้ก่อนนะอันไหนที่บังทำไม่เป็นอย่างงานไฟเบอร์บังก็ไม่เป็นเหมือนกันเนาะตรงนี้ต้องให้ทีมช่างไฟเบอร์ของบริษัทมานะครับนี่ความสูงของตัวที่พื้นจากขอบนะครับอยู่ที่แปดสิบเซนนะครับลงหน้าแต่ช่วงนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะลงพอไหมเนาะ เราค่อยว่ากันอีกทีนะครับเดี๋ยวเราส่งข้อมูลก่อนว่าจะอยู่ประมาณไหนกว้างประมาณไหนเนาะครับผมบิลลี่นี่ความความกว้างเนาะตรงนี้ช่องนี้เดี๋ยวผมวัดให้นะอ่าความความยาวของปากรูเนาะที่แปดสิบห้าเซนเนาะแล้วก็ความกว้างเดี๋ยวสักครู่นะความกว้างของปากรูอยู่ที่ประมาณสี่สิบเซนเนาะไม่รู้มันลงได้ไหมผมไม่รู้ว่าไอ้ตัวขนาดนั้นมันจะลงได้ไหม แล้วก็ด้านในนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายความสูงกันนะอ่าความสูงของพื้นห้องเนาะอยู่ที่เอ่อ เท่าไหร่ ห้าสิบห้านะครับแล้วก็ด้านในนี้ ไม่รู้ว่าตอนเข้านี่ถ้าเกิดเข้าไม่ได้มันต้องผ่าเก็บไหมแต่ถ้าเกิดลงตรงนี้ผมว่าผ่าน่าจะง่ายกว่าเนาะแล้วก็ไฟด้านในด้านในตรงนี้มีพื้นที่ว่างเหลือๆเลยด้านในท้องเนาะ อาจจะไม่ต้องรื้ออาจจะไม่ต้องรื้อรื้อพื้นเนาะอาจจะไม่ต้องรื้อพื้นเพราะพื้นที่มันมันกว้างเนาะยังไงเดี๋ยวช่วยรวมราคาเนาะราคาอุปกรณ์แล้วก็ราคาติดตั้งเนาะหรือว่าต้องการให้ผมถ่ายคลิปอะไรเพิ่มเติมตอนนี้ผมยังอยู่ที่เรือนะ